สวัสดีค่ะ พบกับหนิงนะคะ ทักทายกันนะคะ ช่วงสายๆของวันจันทร์ที่ 11 มกราคม 2564 ค่ะ นี่หนิงก็หายหน้าหายตาไปได้หลายวันเลยนะคะ เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ไม่ได้มาอัปเดตคลิปนะคะ ต้นกล้าไม้ป่าให้กับ ผู้ที่ติดตามหนิงนะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ นี่วันนี้หนิงก็ <laughs> มีกล้านะคะ ไม้มงคลค่ะ มานำเสนอนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จัดว่าเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ นี่ค่ะ สูงประมาณ 25-40 เมตรขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าของเขานะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ30 นะคะ ถึง 35 เซนค่ะ หนิงจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ 100 บาทนะคะ ส่วนค่าจัดส่งเนี่ย เราจะเริ่มต้นที่ 100 บาทค่ะ จัดส่งได้ทั่วประเทศเลยค่ะ แต่ว่าต้องขอย้ำนะคะ หนิงยังไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้หนิงจะต้องแจ้งให้กับทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะสั่งซื้อต้นไม้กับหนิงนะคะ คือลูกค้าจะต้องทำการโอนยอดเงินก่อนนะคะ แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ในการจัดส่ง แล้วหนิงก็จะทำการแพ็คสินค้าจัดส่งให้ค่ะ หนิงมีบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นสวยนะคะ ต้นสวยๆแข็งแรงนะคะ จัดเป็นต้นไม้ที่โตเร็วนะคะ แล้วก็เป็นไม้มงคลนะคะที่น่าปลูกนะคะ ผลของเขาเนี่ยจะมีลักษณะ กลมๆนะคะ สามารถรับประทานได้นะคะ แล้วเราก็จะนำเมล็ดด้านในของเขาเนี่ยมาเพาะค่ะ บางท่านก็นำเมล็ดเนี่ยไปทำเครื่องรางของขลังนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ต้นสวยๆค่ะ พร้อมจัดส่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลูกตามบ้านนะคะ หรือปลูกเสริมนะคะ หรือปลูกแซมก็ได้นะคะ สามารถโตได้ดีค่ะ ในกรณีปลูกเสริมหรือปลูกแซมในไม้ป่าของเรานะคะ สวนไม้ป่าหรือสวนยางพารานะคะ สามารถปลูกแซมได้เลยนะคะ ปลูกเป็นไม้มงคลค่ะ ตัวนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ ส่วนหนิงเองเนี่ย ถ้าลูกค้าอยากเข้ามาชมที่หน้าแปลงนะคะ หนิงจะอยู่เป็นสวนยางพารานะคะ อยู่ที่อำเภอหนองใหญ่ ตำบลคลองภู จังหวัดชลบุรีค่ะ แต่ช่วงนี้ก็จะติดโควิดนิดนึงนะคะ แต่เราก็มีบริการจัดส่งให้ได้ค่ะ หรือลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมแปลงได้นะคะ เราก็จะมีไม้ป่าหลากหลายค่ะ เดี๋ยวหนิงจะทยอยอัดคลิปนะคะ อัปเดตให้ดูนะคะ สำหรับต้นมะริดเรายังมีจำหน่ายอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่นะคะ หนิงยังมีอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนิงจะมาถ่ายคลิปอัปเดตแต่ละอย่างให้ดูกันนะคะสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อหนิงก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ 092-392-6598 ค่ะ เป็นเบอร์ของหนิงเองนะคะ แล้วบันทึกเนี่ยก็จะขึ้นไลน์โดยอัตโนมัติเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้นกล้าพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ หนิงจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ100บาทค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ